เตรียมตัว ระวัง ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาละครับ ปฏิวัติวงการเด็กตกปลาครับ <laughs> เรามาถึงจุดจุดที่วันนี้เราต้องตีหนูกันแล้วครับ
ถ้าถ้าร้านนี้ไม่มีนะหนูรับประกันเลยเอาหัวหนูเป็นประกันเลยน้าหนูมีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ อ่า นาหนูคือตรงไหน
ข้างๆแต่ยังแต่ยังไม่เหลืองค่ะ
ข้างๆกัน แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าตรงนี้มันเตียนใช่ไหมมันก็ต้องวิ่งเข้าทางขวาถ้าทางขวาเนี่ยถูกเกี่ยวไปแล้วเนี่ยมันเข้าบ้านหนูแน่นอน
ไม่ใช่ อยู่ในนาแต่ร้านหนูทุกปีมีมีมีตลอด
โอเค มีกี่ตัวอะ
เยอะบางทีก็ห้าบางทีก็เป็น
ห้าตัว <laughs> พื้นที่ประมาณห้าไร่มีห้าตัววันนี้เราจะเจอไหมเนี่ย เอฟ ซี
มันคือที่สุดแล้วมันอร่อยอ่ะเอาแบบ
จริงเหรอ
จริง
ตัวขนาดไหน
แบบมันแล้วแต่บางทีก็
ทำมือ จะตีทันได้ไงเนี่ยโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหเอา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  นู่นครับน้องว่าวไป standby นู่นแล้วนะ เออเอาเอาพร้อมไหมวันนี้ ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองตีหนูกัน ไปแล้วไปแล้ววิ่งเลย
อุ้ย
มันมันจะไปตีกันหรือมันยังไงนะมันวิ่งขนาดนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสองกล้องครับนี่กล้องหนึ่งเอ่อคนถ่ายหัวล้านนะครับ
ถ้ามาวิ่งชนขาหนูหนูเตะสวนเลยพี่ตั้ม
เป็นคอนเทนต์ที่เด็กๆชวนทำนะครับ เอฟ ซี
เฮ้ยมันต้องกระจายกัน
เจอยังเจอยัง เด็กๆบอกว่าต้องรอรถเกี่ยวนะครับ
ถ้าเกิดไม่ได้อะ มี
เฮ้ยงูเห่าอ่ะ ไม่ดูว่าปฏิกิริยาเราเจองูกับเจอหนูเนี่ยอันไหนจะไวกว่ากันไง
ผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัวเลย
ดูแต่ละคนเตรียมความพร้อมค่ะ
เจอยังเจอยัง เจอยัง
รอให้รถเกี่ยวมาครับ
อ๋อ
มันจะหนีครับมันต้องรอรถเกี่ยวครับ
อ๋อเหรอ ทำไป
ว้าวว้าวว้าว
อ๋อ ถ้ามีหนูออกมาสักตัวหนึ่งนี่ ไม่น่ารอดครับ ห้าคนครับ ห้าคน ไม่น่าเชื่อครับเด็กตกปลา <laughs> ก่อนจะดูหนูนะครับดูการทำงานของรถเกี่ยวนะครับ ทำงานได้รวดเร็วทันใจจริงๆครับ ในสมัยก่อนนะครับคนนี่ ต้องเป็นสิบสิบคนนะครับช่วยกันเกี่ยวข้าวกว่าจะหมดนะ นานมากครับกว่าจะได้ผลผลิต นี่ชั่วโมงเดียวครับ จะหมดแล้ว
ร้านนี้ไม่มีหนูครับ
รู้ได้ไง
อ้าวนี่ไงเกี่ยวหมดแล้วไม่มีหนู
คือแค่นี้เองเหรอ คือเรารอแค่กอสุดท้ายใช่ไหม ของถ้ากอ
รอแบบแนวเดียวแล้วกันนะเพราะมันจะอยู่
อ่าฮะ คือมันจะหนีเข้ากอสุดท้าย
ใช่
แล้วเราไม่คิดหรอว่ามันไปมันอาจจะไปตั้งแต่ลดลงแล้วไง
มองเยอะๆหนูมันก็ยังไม่อยู่
อ๋อ
จริงวะเนี่ย
ไหนๆก็ไม่มีหนูแล้วเรามาตีงูดีกว่าคลิปนี้ จำได้ไหมครับ เอฟ ซี นาที่เราเอ่อที่วันนี้ตีหนูนะครับอะไรอ่ะ
เฮ้ย
งูเลย
ฮะ
เมื่อกี้
ตัวเงินตัวทอง
เหรอ อุ้ยดูดิ ดูหมายดิ เอฟ ซี
สวยมาก
ปลาหมอใช่ไหม ดูดิดีดน้ำ
นี่ครับวิวบรรยากาศ
เออ บรรยากาศเป็นไง
อากาศดีมากครับ
อันนี้คืออันนี้คือบ้านหมิวนะครับบ้านบ้านหมิวคืออยู่ตรงนู้นนะ
อันนั้นเราลองมาตีไหมล่ะ
ฮะ หืม
เรามาตีทำคลิปนาบ้านพี่หยง
เกี่ยวเลยปะล่ะช่วยกันนะปะล่ะไปเอาเคียวมา
มาครับ
ยังไงดีหมิวเอ้ย
ไหนๆก็ตีหนูไม่ได้แล้วเดี๋ยวหนูมา present นาข้าวหนูดีกว่า
อือฮึ มันมีอะไรดีนานี้
นอกจากข้าวสวยแล้วลูกสาวก็ยังสวย
ไม่ใช่ <laughs> มั่นใจมาก <laughs> โอ้โหเดี๋ยวคนที่บอกว่าลูกสาวสวยนี่ใคร
พ่อ
อ๋อแน่นอนพอลูกชมกันเองแล้วพ่อหล่อไหม
<laughs>
น่ะ
ตอนนู้นหนูโคตรหล่อ
จริงเหรอ
นึกว่าสอนราม
อ่าตอนนั้นนี่หมิวยังเด็กอยู่เลยใช่ไหม
ยังไม่เกิดค่ะ
อ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าหล่อ
มีลูก
โอ้ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้าวก่อน นี
มันลวง
่
ยังไม่เหลืองอ่างครับ
อันนี้นะครับ นาบ้านน้องหมิวนะ ตอนนี้น่าจะมีหนูไปกินข้าวไม่ต่ำกว่าเป็นสิบสิบตัว
อุ้ยไม่ถึง
มันเข้ามาแน่นอนแหละ เออนาเนี้ยให้ความรู้หน่อยดีกว่าไหนๆก็เป็นลูกเออเขาเรียกว่าลูกเกษตรกรแล้วให้ความรู้ เอฟ ซี หน่อย
เราชาวนาอยู่กับควาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> นี่คือข้าวนะคะ
อ่าเข้าใจครับ
มันชื่อพันธุ์ว่า
อ่ะฮะ
กขสี่หนึ่ง
กขสี่หนึ่งครับ เอฟ ซี มีหรือเปล่าครับข้าวพันนี้
มี
บอกเลยพูดอะไรลุงก็เชื่อจังหวะเนี้ยเพราะไม่รู้เหมือนกัน น้องหมิวบอกว่าข้าวกขสี่หนึ่งครับ
มี ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อข้าวกขสี่หนึ่งคือข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
มันเป็นข้าวที่เรากินอ่ะเขาเรียกข้าวข้าวสารอ่ะข้าวสวยข้าว
ข้าวเจ้านี่แหละใช่ไหม
ข้าวเจ้าค่ะ
อันนี้คือข้าวในพื้นที่นาทั้งหมดกี่ไร่หมิว
เจ็ดไร่ค่ะ
เจ็ดไร่ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหมีที่มีทางเหมือนกันนะครับเด็กคนนี้
ไม่ไม่จริง
<laughs> เออ ที่เจ็ดไร่ปลูกข้าวเต็มพื้นที่เลย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เออเวลาเก็บเกี่ยวทีหนึ่งเนี่ยได้ผลผลิตเยอะไหม
ไร่ละหนึ่งเกียน
หนึ่งเกวียนเหรอเกียนเกียนหรือเกวียนไม่รู้นะ
หนูเรียกเกียนอะเคียนเกียน
เอาเหรอ บ้านหมิวเรียกเกียนนะอ่า
หนึ่งเกียน
ก็หนึ่งเกียนหนึ่งเกียนคือน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ยิ่งหนึ่งเกียนน้ำหนักเท่าไหร่วะ
มาสรุปถามกันเองนะครับจังหวะนี้
หนึ่ง หนึ่งพันในนี่เปล่าแล้วมันเรียกว่าหนึ่งเกียนอะไรอะ
หนึ่งเกียนเขาเรียกว่าหนึ่งเกียนพี่ตั้ม
อ่ะสรุปแล้วพื้นที่เจ็ดไร่เวลาเก็บเกี่ยวมาทีหนึ่งก็ได้ประมาณเจ็ดเกียนเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเจ็ดเกียน
อ๋อเจ็ดเกียนเจ็ดเกียนนี้ขายได้เท่าไหร่
ครั้งที่แล้วที่ขายไปอะเกียนละเก้าพันสอง
อ่ะฮะ เก้าพันสองเจ็ดเก้าเก้าพันสองคูณเจ็ดเท่าไหร่เท่าไหร่เอาไปไหนอ่ะไปไหน
ฮะ
ฮะ
หกหมื่นเขาว่านะ
<laughs>
เฮ้ยหนูหนูท้องแม่เจ็ดไม่เก่งท้องแต่แม่เก้าเก่งอะ
อ่ะเก้าเก้า
เก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสาม
อ่าก็ประมาณนั้นแหละเออพูดถึงการลงทุนดีกว่าเวลาเออเรา ทำธุรกิจมันก็ต้องมีการลงทุนใช่ไหมแล้วไร่ไร่หนึ่งเนี่ยลงทุนประมาณเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ปีแม่บอกมันต้องมีค่าแบบพันข้าว
อ่าฮะ
ค่าปุ๋ย
อืม
ค่ายากันแมลง
อืม อือหือ
แล้วก็ค่าแบบวิทย์น้ำเข้าวิทย์น้ำออกค่าน้ำมัน
อืม แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวต้องจ้างรถเกี่ยวมาด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ รถเกี่ยวก็เกี่ยวไร่ละสี่ร้อยห้าสิบบาท
อ่า แต่โดยรวมสมมุติรวมๆเลยไร่หนึ่งลงทุนประมาณเท่าไหร่กี่บาท
คือแม่บอกรวมๆมาสองหมื่น
อ๋อรวมๆสองหมื่นเจ็ดไร่ก็คือเฉลี่ยออกมาก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทลงทุนประมาณ สามพัน กว่าบาท
ค่ะ
เก็บเกี่ยวได้ประมาณ เก้าพัน อ๋ออันนี้ปลูกข้าวมาตั้งแต่เกิดเลยปะ
หนูอะเกิดมาแต่พ่อแม่ปลูกเกิดมาก็รู้แล้วว่าเขาปลูกข้าว
อ่าฮะ ตอนเนี้ยคือไม่มีใครดูหมิวเลยดูเหว่ากับหินทำอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วเห็นล่าล่าสุดนี้ จะประกาศขายเหรอ
ไม่ขายอ่ะเอ้า
อ๋อเหรออ๋อ โอเคครับ เอฟ ซี คลิปนี้ไม่ได้ดูหนูก็ดูนาหนูแทนแล้วกัน <laughs> เออเห็นหมิวบอกว่าถ้าสมมุติเราจะตีหนูเนี่ยหนูนาบ้านหมิวเนี่ยน่าจะมีเยอะสุดเลยใช่ไหมเพราะเป็นนาสุดท้ายในย่านนี้นะรอบๆนี่ก็จะเป็นบ่อปลาแล้ว
เนี่ยค่ะ
นะบ่อนี้คือบ่อที่เราเคยมาถ่ายแล้วเจองูใช่ไหม
เนี่ยค่ะแต่หนูจำได้นะมีลุงคนหนึ่งคิดจะแกล้งหนูแต่หันไปเห็นงูแล้วก็ตกใจเอง
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เอฟ ซี วันนี้ไม่มีปลาไม่มีหนู มีแต่นาของหนู นะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ อ่ะก่อนจากไปนะครับพอดีน้องหมิวบอกว่าดูแล้วเหมือนเลนวิ่งนะนึกคอนเทนต์ออกเลยครับก่อนจากไปเดี๋ยวเราวิ่งแข่งดีกว่า เอ่อหกคนใช่ไหมหกคนนี้ เอฟ ซี ว่าใครชนะครับตัวเต็งก็น่าจะเป็นเอ่อน้องน้องน้องหญิงแน่นอน
แล้วก็น้องว่าว
อ่าเดี๋ยวเราจะวิ่งไปจนถึงหมวกนู่นนะ ไม่รู้ว่าตากล้องจะไปก่อนหรือว่าเด็กจะไปก่อนนะเข้าที่ เตรียมตัว ระวัง ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ย ไปแล้วครับข้างหลังข้างหลังสามคนข้างหน้าสามคนข้างหน้าสามคนครับน้องหินนำครับ โอเค ตากล้องเข้าเป็นที่สี่
เหมือนไฟเขียวอะ
ออกกำลังกายวันละนิด
เอ้ยว่ากู